โอ้ แน่นอนเหรอวะ ลงได้อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ละ โอ้ พักเที่ยงบ่ จะพักเที่ยงแล้วครับ โอ้ มาเจอทีมงานเสี่ยหมูครับ ใหม่แกะกล่องแพ็คคู่เลยครับ sumitomo 210F นะครับ โอ้ แกะมาเดือนตุลาครับ เดือนที่แล้วนี่เอง ใหม่ๆเลยครับ ดูสภาพ โอ้ ฝุ่นยังไม่เกาะเลยครับ ลงงานได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ โอ้ย เจอบอยภูเงิน โอ้โห นึกว่าใครที่ไหน โอ้ มาขับรถอยู่นี่เอง บอย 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 ยกล้อ ยกล้อเลย พักเที่ยงแล้วบ่นี่ พักเที่ยงแล้วบ่
ครับ
สิพักเที่ยงแล้วบ่
จักหน่อย
โอ้ เขาผ่านมาพอดี
โอ้ย ผมมาผมสิแวะอยู่เฮียนอยู่
บ่
เออ
เอามาดู sumitomo ตักดินกันหน่อยครับ ก่อนจะพักเที่ยง สัก 5 นาที 10 นาทีครับ นี่ครับคันหนึ่ง โอ้ ทีมงานเสี่ยหมู กิจธาราทรัพย์ งานขยายสระ สุดจัดประหลัดบอกเลย แกะมาทั้งคู่ครับ อ๋อ บอยตีนผี <laughs> บอยภูเงิน ถอยไปแล้วครับ ถอยไปแล้ว โอ้ ไปได้ครับ ไปได้ โอ้ โอ้ ดังเอียดเลยครับ 10 ล้อ ดินเหนียวครับข้างล่าง โอ้ อีกคันหนึ่งดึงสโลปครับ คันหนึ่งตักใส่ 10 ล้อ โอ้ เอา ดูมุมกว้างๆครับ ให้เห็นการทำงานกันเลยจะๆไปเลย จะพักเที่ยงแล้วครับ เที่ยงพอดี น่าจะจอดแล้วครับ โอ้ มาดูคันนี้หน่อยครับเหวี่ยงดิน ดึง slope ครับ โอ้ รถใหม่ครับ โอ้ เร็วจัดเลยตัวนี้ ทีมงานกิจธาราทรัพย์ครับ ทีมงานเสี่ยหมู ทีมงานนี้ก็เคยมาถ่ายครับ เจ้าซานี่นะ ตอนนั้นก็แกะกล่องมาเหมือนกันครับซานี่ มารอบนี้มาดู sumitomo ครับ แกะมาเหมือนกันครับ 2 คันเลย โอ้ มุงกีใหญ่ครับ 5 ฟัน สวยครับสวย เหลืองดำครับ เหลืองดำ พักเที่ยงหรือเปล่า เออ ไปไป เดี๋ยวอีกจะเข้ากัน เออ นาคำแค้นบ่ นาคำแค้นว่าไงบ่ เออ อ้าวน่าจะพักเที่ยงแล้วครับ โอ้ สวยสวยสวย โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทีมงานกิจธาราทรัพย์ครับ ขอบคุณ มาก ๆ ครับ ทีมงานกิจธาราทรัพย์ ทีมงานเสี่ยหมูครับ ที่ อนุญาตครับให้บ่าวบอมคนมักรถครับ มาถ่าย ให้ FC ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ นี่ครับ ดู ดูครับ โอ้ ใหม่ครับใหม่ใหม่ เอาลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ